สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเจอกันนะครับในรอบดึกนะครับพี่ๆแนวทางเนาะก็จะเป็นลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์สตาร์นะครับผมสำหรับแนวทางนะครับเมื่อคืนนี้มาแค่รอบเดียวเนาะสายรูดแล้วก็สายเจาะนะครับ กาชาดนะครับให้0กับ6ผลที่ออก52984อันนี้หลุดไป ดาวโจนส์ VIP ให้0กับ4นะครับผลที่ออก90752เนาะใครรูดที่0เข้าไปที่07ตรงๆนะครับเสียดายอย่างเดียวที่ไม่ได้เน้น ดาวโจนส์สตาร์ให้9กับ3นะครับผลที่ออก4 1 2กับ87นะครับอันนี้ก็หลุดไปเหมือนกัน นะครับก็ ต้องขอโทษด้วยนะครับแนวทางในค่ำคืนวันเสาร์เนาะ เดินไม่ดีเลยนะครับพี่ๆแนวทางนะครับวันอาทิตย์เนาะก็ขอให้ปังๆเฮงๆนะครับทุกรอบก็แล้วกันนะครับผม กาชาดนะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลข8กับเลข4เนาะ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข4 42 45 49 82 85 89 3ตัว849นะครับ ส่วนดาวโจนส์นะครับ VIP ดาวโจนส์ VIP ผมให้ไปที่เลข6กับเลข2สายรูดนะครับให้ไปที่เลข2 20 26 27 60 65 67นะครับ3ตัว620ส่วนดาวโจนส์สตาร์นะครับ ดาวโจนส์สตาร์ผมให้ไปที่เลข1กับเลข7นะครับสายรูดให้ไปที่เลข7 72 74 76 14 17 18 3ตัวนะครับ1 7 6 76 72แล้วก็14นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับกับแนวทางที่แอดวางให้นะครับค่ำคืนวันอาทิตย์ที่17สิงหาคม2568ก็ขอให้แนวทางนะครับปังๆเฮงๆทุกๆรอบนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ